สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพีรยา แจ่มฟ้านะคะ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก ค่ะ สาขาพลศึกษานะคะ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำยางวัดความแม่นยำนะคะ
นำยางทั้งสองเส้นนะคะ มาตัดครึ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ดังภาพค่ะ นำยางหนึ่งเส้นนะคะ มาหมายไว้นะคะสี่มุมนะคะ เพื่อที่จะเราจะเจาะรูนะคะ เพื่อที่จะยึดติดกับยางเส้นที่เราตัดไว้นะคะ ทั้งสี่ส่วนค่ะ ในการเจาะรูนะคะ แล้วก็จะใช้สว่านนะคะ เจาะรู มุมละสองรูนะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ ก็จะเป็นแปดรูนะคะ เพื่อที่จะนำน็อตมายึดติด กับฐานนะคะ เมื่อเราเจาะรูไปแล้วนะคะ ยางวงที่ว่าเราไม่ได้ตัดไว้นะคะ แล้วก็จะนำยางที่เราตัดไว้ที่แบ่งครึ่งไว้นะคะนำมาเจาะรูเหมือนกันค่ะ ก็คือสองรูเหมือนกันนะคะ เพื่อจะยึดติดกับวงล้อที่เราไม่ได้เจาะค่ะ ก่อนเจาะเราก็จะมาการมาร์กไว้นะคะ เพื่อระบุว่าการเจาะนั้นตรงกันกับรูที่เราเจาะไว้ค่ะ เราเจาะยางนะคะ ทั้งวงกลมล้อเต็มแล้วก็ที่เราตัดไว้นะคะ เสร็จเราก็จะนำน็อตมายึดติดค่ะ ให้ฐานมันแน่นค่ะ แล้วก็ให้มันติดกันค่ะ เรานำน็อตนะคะ ใส่ตามรูที่เราเจาะไว้นะคะ แล้วก็จะเอายางนะคะ ที่เราตัดแล้วที่เราเจาะไว้นำมา เอาน็อตตัวเมียนะคะ มาหมุนเพื่อที่จะล็อกกับน็อตตัวผู้ไว้ค่ะ ให้มันแน่นค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ทั้งสี่มุมนะคะ เพื่อที่จะยึดฐาน ระหว่างวงล้อเต็มวงแล้วก็วงล้อยางครึ่งวงนะคะ ให้มันเป็นฐานและยึดติดกันอย่างแข็งแรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเชือกทั้งสี่เส้นนะคะ มามัดฐานขานะคะ สี่มุมเพื่อให้ฐานไม่ห่างจากกันค่ะ และยึดติดกันแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ พอเรามัดครบทั้งสี่มุมนะคะ เราก็จะได้ฐานนวัตกรรมที่แข็งแรงแล้วก็จะเป็นดังภาพนี้ค่ะขอบคุณค่ะ